ครับท่านอาจารย์ครับก็เป็นเรื่องที่ละเอียดจริงๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการเข้าใจความจริงคือเข้าใจในพระธรรมคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงซึ่งเป็นหนทางเดียวจริงๆที่จะเป็นไปเพื่อละกิเลสทั้งหลายทั้งความเห็นผิดความไม่รู้เป็นต้นครับซึ่งก็ต้องอาศัยการเวลาที่ยาวนาน แล้วก็ต้องมีจุดประสงค์ที่ถูกต้องในการศึกษาก็คือเพื่อความเข้าใจถูกเห็นถูกในธรรมะตามความเป็นจริงเท่านั้นถ้าหากว่าหวังที่จะรู้เร็วๆหวังที่จะได้ประจักษ์แจ้งสภาพธรรมะเร็วๆนี่ก็ผิดทาง ท่านอาจารย์ครับแต่ว่าความเกิดขึ้นเป็นไปของธรรมะที่เป็นอกุศลธรรมเนี่ยก็ ละเอียดมากแล้วก็พร้อมที่จะเกิดตลอดเวลาแม้แต่ในขณะที่ฟังพระธรรมก็ ยังเต็มไปด้วยความหวังความต้องการครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นปัญญาต้องละเอียดแค่ไหน จึงสามารถที่จะเห็นความละเอียดของโลภะได้ มิฉะนั้นก็ละโลภะไม่ได้เลย
ค่ะขอเรียนถามท่านอาจารย์นะคะตะกี้พอดีท่านอาจารย์พูดถึงม้ากันตกะค่ะ ว่าแบบว่าที่เกิด เป็นเทวดาแล้วลงมาเฝ้าพระพุทธเจ้าค่ะ แล้วก็ได้บรรลุ ธรรมะ แล้วก็ท่านอาจารย์พูดถึงว่าตอนที่เป็นม้ากันตกะเนี่ยก็แบบสะสม แต่ว่าในความหมายที่พูดอันนี้ค่ะ ก็อย่างเป็นม้าก็สะสมความดีแล้วก็ แต่จะไม่มีการที่จะสามารถที่จะเจริญปัญญาก็คือ ตอนที่เขาเป็นม้าค่ะเขาก็จะไม่มี การที่จะเข้าใจธรรมะได้เลยเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเหตุที่สะสมมาแล้วต้องมีผล
ก่อนหน้าที่จะเป็นม้า
ค่ะ
ค่ะไม่ใช่ตอนที่เป็นม้าแล้วมาสะสมความเข้าใจในชาตินั้น
ค่ะ มาอายุไม่นานนะคะแต่การสะสมปัญญาต้องนานมากไม่รู้ว่ากี่ชาติ
ค่ะคือก่อนหน้านั้นในความหมายนี้แล้วก็ในชาติที่เป็นม้ากันตกะเนี่ยค่ะ ก็ยังมีบุญมากที่ได้เป็นม้าแล้วก็ได้ รับใช้ ผู้ที่มี บุญเยอะค่ะก็เป็นการสะสมความดีด้วยแต่ไม่ได้ประกอบด้วยปัญญา ในชาตินั้น ถูกต้องนะคะ
ไม่สามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจ
ค่ะ
ในขณะที่อยู่ในอบายภูมิ
ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับเพราะว่าการเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนะครับมีวิบากเป็นเครื่องกั้นครับไม่สามารถรู้แจ้งธรรมะได้ ครับ กลับเรียนถามท่านอาจารย์ต่อครับท่านอาจารย์ครับ โดยในยนี้จะกล่าวถึงว่าตราบใดก็ตามที่ยังไม่ได้ประจักษ์แจ้งความจริงก็ยังมีการแสวงหาอยู่
เพราะเหตุว่ามรรคมีองค์8ปกติก็มีองค์5นะคะ
ครับ
ถ้ามรรคขณะนั้นไม่เกิดก็แสวงหาแน่นอน ด้วยเหตุนี้การแสวงหาจะหมดไปได้เมื่อมรรคเกิดเท่านั้น แม้เพียงเล็กน้อยนิดหน่อยค่ะสิ่งที่กำลังปรากฏให้เห็นได้ ฟังแล้ว เข้าใจแล้วแสวงหาหรือว่าขณะนั้นเป็นมรรคมีองค์8ซึ่งปกติก็มีองค์5เกิดขณะนั้นจึงละการแสวงหา ต้องละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นนะคะ
ครับก็ละเอียดมากเลยครับท่านอาจารย์ครับเพราะว่าถ้ากล่าวถึงการแสวงหาพรหมจรรย์นี้ก็แสดงถึงว่าแสวงหาด้วยความติดข้องแล้วก็ด้วยความเห็นผิด
เพราะฉะนั้นโลภะนะคะเป็นสมุทัยซึ่งปัญญาละ มิฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะละได้ เพราะว่าขณะใดก็ตามซึ่งมีความ แสวงหาขณะนั้นเป็นโลภะแน่นอน
ครับแล้วก็ในพระสูตรที่กล่าวถึงแสวงหา3อย่างนี่ครับก็แสดงไว้ชัดเจนนะครับว่า อย่างแสวงหาประการที่3นะครับแสวงหาพรหมจรรย์ละได้ด้วยปฐมมรรคครับก็บรรลุเป็นพระโสดาบัน